ล้านแตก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 เออ
ได้มาให้นะมู
อ่านอ่านไปอ่านไปขอบคุณมัน
ขอบคุณไผ่ขอบคุณไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
ไผ่ ไผ่
รอรอรอ
ไผ่ละ
เดี๋ยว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 แม่อีเตอร์แม่อีเตอร์แม่อีเตอร์อ่าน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 
ให้ลา
อ่าน
น้องอุ๋งอิง
สามหมื่นห้าพ่อการหนึ่งพันปอมแปมหนึ่งพันหมดอิงหนึ่งพัน
บ่ได้หัวลานจ่อย
แองจี้หนึ่งพันแม่แก้มหนึ่งพันบาส
ฮอดฮอด
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งพันเบียร์หนึ่งพัน
เออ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 ร้านแตกร้านแตก โอ้ยดีใจมาก
เจ้าเลย
เราต้องขอบคุณจากไหนพัสลีนะ
เจ้า
ปาขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ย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 
ขอบคุณแม่อีเตอร์หน่อยลูกอวยพรอวยพรแม่
เตะเตะ
ขอบคุณแม่เตอร์เลยเปล่าคือลิงนี่
อีเตอร์หน่อย
โอ๊ย
เอาอวยพรแม่อีเตอร์หน่อยลูก
แม่อีเตอร์หัวใจไหวแล้วตอนนี้
เออ
เออยี่หลี
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่อีเตอร์นะคะขอให้แม่อีเตอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ โหร้านแตกแล้ว
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ว่าไม่ได้แลนดอกมื้อนี้ฝนตกมื้ออื่นจัง
โอ้ยดีใจมาก
โอ้
แลน
ก็ลานแตกแล้วนะทุกคนคันหูว่า
ร้านแตกแล้วครับ
ล้างล้าง
ใหญ่เขามาละมันป่านนี้เขามาแต่โดนละเนาะ
ยังว่า
มันเปลี่ยนน้ำมันน้ำขวดดิ
โอ้ย
เออ
เราสิเดเล่นอ้อมไม่พี่อีกนี่นั่น
มองอู้เขาอู้น้ำแม่ อีกแลนอ้อมรวมสามรอบ
อ่ะ
เออนั่น
มืออนมืออนฝนตก
เออ
มาแม่นเวทีบ่ได้โดมใหญ่
เวที
เวทีเวที
โพดโดม
เวทีเวทีว่ามันโดม
เวที
พรุ่งนี้ค่อยวิ่งก็ได้
เวทีเวทีมืออื่น
เงินเงิน
พรุ่งนี้เป็นกิจกรรมของพรุ่งนี้
มืออื่น ใช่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 เป็นกิจกรรมพรุ่งนี้ค่ะลูกมันนี่ฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องคิด หนูไม่ต้องคิดยากหรอกลูกเพราะว่าเวทีกับโดมมันเท่ากัน
ขอบคุณพี่เตอร์เด้
ขอบคุณแม่ขอบคุณแม่อีเตอร์ด้วยนะคะ
อ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ
ปัง
ยังยังทุกทุกยอดยังเข้ามาได้
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้
เสมอนะคะ
รับค่ะรับรับเหมือนเดิมใครใคร
แล้ว
รับรับรับ
ใครสิเติมเพิ่มเติมมันระวังระวังแข่งเคียงกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว พี่เล่แมวลำโพงมากแม่พี่เล่ บางบานมันไปเอาบอกพี่เลยทุย
ปาน มากก่อนเดียว
เอาบอกเพลง
คนละพันแล้วใช่ไหมคนละพันแล้วใช่ไหม
อ่า
โอ้โห สุดยอดมากเลย
ยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่แองจี้ก็ได้กับเพื่อนนะพี่แองจี้
เออ
อืม
เอาแต่ว่าเราไปใส่หัว
ของเราสิบเอ็ดใช่ไหม
ฮึ
ประมาณ แม่นจ้ะ
เสียงฝนติ
เดี๋ยวฝนฝนตก
ปาดข้างนอกกับฝนตกแห้งบ่คะ
อ๋อเสียงฝน
ขอบัญชีรวมรวมทำบุญของลูกสาวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รวมทำบุญพี่หมอนยังจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทักเพจ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย live live บอกอีกทีหนึ่งบัญชีทำบุญ
ใช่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 
รอให้อ่าเปิดวงเสร็จก่อน
เป็น
เดี๋ยวมันจะมันจะมั่วกัน
เป็นอันอันๆไปเนาะแมนมันจะสิบ่
อ่า
เป็นวาระ
อันนี้ร่วมกันแมน
ใช่
ฝนแรงมาก
เป็นวาระไปค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ซื้อบัตรจากทางเพจได้
ปาดเบิ่งแน่พี่ปิดประตูลูกปิดปิดปิด
แรงมาก
ร้านแตกร้านแตก
พี่น้องมึง
แอนก็มึงดีแต่เราบอกว่าแห้ง
พี่น้องเมื่อกี้ขันบ่ขอมานี่ว่าล้านแตกได้เกินเอียงขึ้นหนักเป็น
แห้งเลย บัตรแพงเลยล่ะ
แต่มาสิโฮมอยู่
ตา ราคาลำโพงอยู่ประสัน
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าเราเข้ามาในนี้ร้านแตกเลย
เออ บอเขาบางหันเขาเต้นแบบใดคะแบบใดตรงแบบเปิดไปเห็นอย่างนั้น
จริง เออแบบใดเนาะเออ เปิดประวุ้นจิ้นแต่ว่าเต้นแบบ
งงงับไปได้ไหมบุ
มันเอาเข้ายังไง
ใด
มันมันเข้าไม่ได้
มันเอาเข้าไม่ได้ เพื่อนเอาถ้วยเอาชั้นไว้ตรงนี้แล้วมันเอาเข้าไม่ได้
อ้าวจริง
เนาะมาฟังเพลงนี้อย่ามาคุมเชิง
แมน ใส่
เขาต้องเต้นอย่ามาคุมเชิงเด้เนาะ
นี่
เปิดดนตรีเลย
โอนได้เรื่อยๆ
โอ้ยตี
เขาต้อง
นะค
ลิขสิทธิ์
เต้นเพลงหยังมาคุมเสื่องเลยเนาะ
ะ
เนี่ยช่วย
ดันมันแบบ พ่อจะเต้นท่าเก่าๆแบบนี้ข่อยเบิ่งแน่ข่อยอยากเห็น
นั้น แตกล้านแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยโอ้ยยังไง
สุดยอดเลย
โอ้ยจะแม่นเป็นผู้เฒ่าขวัญอ่อนเนาะ
มันติดลิขสิทธิ์ดิลูก
อย่ามาเซิร์คุมอย่ามาเซิร์คุมอย่ามาเซิร์คุม
คุมเซิงคุมเซิงคุมเซิง
พยากันใส่
เออนั่นน่ะ
แม่พ่อข่อยเฒ่าป้านียังมาขวัญอ่อนอยู่อันนั้นก็โอ้ยอันนี้ก็โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องไรมุมอะไร
ตกใจ
ดีใจไร
มันเรียกมันไม่เล่าอยู่ห้องดอกไหม
ว่าคอยนึกว่าผู้ใดเป็นหยังผมก็เลยเป่าแล้วมันเหมือนอะไรอ๋อแม่น
พยากันใช่ถ้าเราเย็นแล้วเราต้องเบิ่งหลักฐานกระสันเราเย็นแล้วเราบ่ได้เอาของ
แลนทุกคนเลยแมนค่ะแลนทุกคนค่ะ
อะไรแกแล้ว เออแล้วก็
แลทุกคนเลย
แลน แลนทุกคนนี่อยู่ในนี่เด้อ
เอา
แมนตรงแลนทุกคนเด้มันเป็นตะเบิง
มืออื่น
ฮะ
แต่เนาะ
พี่พี่เบียร์พี่เบียร์พี่ปอมแปม
มืออื่นจังโมง
พรุ่งนี้บายบายแรงๆพุ่นแหละ
พี่บาส พ่อการใช่พี่เงากะพี่
เออ
มีพี่เย้า
หมอนแม่แก้ว
เออ ใครที่ใครที่ได้เงินพันน่ะวิ่งเลย
เอาต้องแลนเด้แลนน้ำกัน
แลน้ำกัน
จากโมงครับจากโมง
จักโมงครับ
จากโมง
บายบายพุ่นละ
มาแล้วมาแล้วคุมเซิงมาแล้ว
แรงๆ
เต้นเลย
เดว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 
ไปแล้วค่ะแนวแนวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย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 
ไป ไป
เนี่ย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 
โอ้ โอ้
เนี่ย
สเต็ปขาโค้งโอ้โอ้โอ้สเต็ปขาโค้ง
เนี่ย ยังก็สเต็ปขาโค้งเออโอ
สเต็ปขาโค้ง
เจ็บขาดิ
เค
สเต็ป
กูกูเมียนสเต็ปครับ
ลูกพ่อนี่ก็ขารีบ
เราแต่คือจะเข้ามาหลบเก่าเลย
เราเป็นอีหลี
ว่า
อุ้ย
เราหลายกว่าเก่าเราเป็นสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แต่คือจะคนเป็นหลบเก่า
เป็นลายเก่าๆเป็นที่เอ็ดที่สอง
อ่าเราเด้เราเด้ละค่ะพี่น้อง
หลัง หลังจากหลังจากยอดล้านแตกแล้วบ่ไปแล้วบัด โอ้ยร้านแตกแล้วมาลายร้านแตกแล้ว
แตกแล้วครับพี่น้องแตกแล้วค่ะทุก
ไปเลย
ขอบคุณทุกๆยอดนะคะ
คนขอบคุณแม่เตอร์
มาแล้ว
ขอบคุณหนึ่งร้อย
ด้วยนะคะ
แล้วมาแล้ว
แม่เตอร์
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ
มาไกลกันนะคะ
ที่สนับสนุนลูกเรา
ยังยังรับเรื่อยๆนะสำหรับใครที่อยากโอนนะคะโอนได้เลย
จ้าจ้า
เออ อีนี่ก็หาแต่รางวัล
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับผม
ข้างเคียง
แตกแล้ว
มาลายแตกแล้วนะครับผม
เอามาปุ๊บแตกปั๊บ
วินาท
อย่ามาไล่รักเนี่ยอย่ารับว่ารักเลยว่ารับว่า
ี วินาทีร้านแตกนะครับผม
ผมแลนมาเลยแหละ
ข้างเคียงกับรับ
ฮะ
แลน
แม่เอามาหนึ่งร้อยขอบคุณค่ะ
กำลังอัพคลิปอยู่อัพท่านที่แล้วอยู่แลนเลย
แม่นบอก
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
เป็นเต้นเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอ้ยนี่ก็เป็นตาสี
เออเดี๋ยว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 
คุมคุมคุมเซิง
เดี๋ยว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 
เออ เออบอกได้หน่อยเนี่ยไฟ
สิบหกสิบหกแมนวันที่หกนี้รับเชิญค่ะ
เดี๋ยว
ยวน
อยู่
ชัยภูมิจ้ะ
ชัย อยู่ชัยภูมิ
โอ้
อะไรนะ
ชัยภูมิ
พระลานชัย
หมู
ขอบคุณทุกยอดนะครับที่ไลฟ์มาเดือนเป็นเดือน
ฝากขอบคุณในเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพราะว่าแม่ FC ทางชัยภูมิสามารถไปเบิ่งได้เด้อค่ะ
ไปดูหน้างานได้ด้วย
ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็รีบเข้านะทุกคนนะคะ
ปาดฝนก็แห้งของฝน
กลุ่มปีเข้ามันมันราคา
ไม่ใช่
แล้ว
ถูก
สิเมียเฮียนได้บัดนี้
ก็วันที่สิบเก้ายี่สิบค่ะ
เนาะ
สิมาหยังบ่ได้ซ้อมติมื้อนี้มีเสียไปอีก
สิบเก้ายี่สิบ
สิไปแก้เพลงลาจะไปแก้
มื้อหนึง แดนเซอร์ได้ซ้อมบ่นี่
บ่รู้ครับเพิ่นอาจจะแก้ท่าใหม่เพลงใหม่
วิ่งทุกคนค่ะ วิ่งทุกคน
แต่ว่าดนตรีแห่งบ่ได้สอบ
พรุ่งนี้เริ่มประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละวิ่ง
ให้อุ๋งอิงหนึ่งร้อยขอบคุณแม
เพิ่นบ่ทันได้บอกเพลง่อ่ะ
ค่ะ
อาหารโมงเช้าก็ได้เพราะว่ามื้อหนูขอมานั่นสอบ
ให้ออนสองร้อยแม่แก้มหนึ่งร้อย
แต่ว่ามีแต่คลิปแล้ว
โอ้ยอยาวาเลียนเปียกเปียก
หมอนหนึ่งร้อยปอปอหนึ่งร้อยขอบคุณคุณคีนะคะ
เออ
เพลงสากันสองเพลง
ซ้อมแล้วก่อนซะ
เอาเพลงอะไร
ซ้อมลำเลียงแล้วก่อนซะ
แมนพุ่นบายบายพุ่นละ
บัตรร้อยบาทเพชร
พี่โอ
แดดลมล่มตก
เมือง
สองเพลงหนึ่ง
เพชรเมืองชัยเข้ากลุ่ม แม่นค่ะเขากลุ่มค่ะพี่น้องไปกำลังเพียนใจอีหลาก็พ่อ
อ๋อ
อ้า
ก็อยาก
โจเนาะ
แบตจะเบิด
อยากไปดิ
พี่น้องเอ้ยแบตคอยจะเบิด
หรือว่าเป็นย้อนว่าพ่อจูบ่อยู่เฮือนบ่มื้อนี้หรือว่าหลานใจ
เมืองเพชรเมืองชัย เนาะ
หรือว่าเฮาเสียงดังแต่นี้
เอาเกี่ยวอย่างกันเขาเหรอ
เอาเสียงดังเนาะ
เอาเอา
แอน
ในหนีเบิดเลย
ค่ะ
บ่มีไผ
โอ
ยี่สิบเอ็ดกับแก
รอด
้
อ่าอยู่ข้างใน
บ่แลนจังไดเจ้าสิถ่ายคลิปจังไดเอา
เออเออเออ
เออ แม่เราแม่
อันเจ้าบ่แลนน้ำก้นหมูข่อยเจ้าสิถ่ายคลิปจังได
เอา เอาจังสิ ใครไม่วิ่งห้ามถ่ายคลิป
เออ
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 แอดมินก็โดนนะคะ
จัดไป
แลนน้ำ
แอดมินก็โดนด้วยกัน
ขอเสียงน้องเบียร์หัวเราะหน่อย
อ่า
เอาไหม
เอาเลยค่ะ
เอาไหม
เอาละเอาละเอาละ
เอ้ยเอาละเดี๋ยว
น้อง
โอ๊ยกะสิโพดโพ
น้องแก้มไม่ต้อง
เดี๋ยว
น้องแก้มไม่ต้อง น้องแก้มไม่ต้อง
ลำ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 เอาลำลำฟังลำก่อน หัวหัวหลักกะลำเร็ว หัวหลักกะลำเอา
สิรับจะได้หัว
เอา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 
สิรับจะได้ต้องหัวต้อง
ให้อออนสองร้อยแก้มหนึ่งร้อยหมอนอีหนึ่งร้อยปอปอหนึ่งร้อยขอบคุณคุณคีรัก
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แก้ม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีแอดมินจดอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุป
แอดมินเรา
เดี๋ยวจะมาสรุปว่าใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่สักครู่นะครับ
จะมาสุดนะคะ
แม่แม่กาโมล่ะ
มันเราจะมาสุด
แม่กาโมไม่เห็นเลย
เออแม่กาโมไม่เห็นเลย
พี่นโมล่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ
ต้องมาแล้วแหละ
ต้องมาแล้วล่ะ
ให้ออสองร้อยคะแนน
เออ
ขอบคุณคุณเฉลิมพลค่ะ
ขอบคุณครับผม
เอาตกใจ
อีหยังอีกอีหยังอีก
แปดพัน
ยังเนี่ย
แล้วพี่นโมก็
ใคร
พี่นกาโม
ใช่คนนั้นไหม
ฮะ
ใช่คนที่เรา
ไหน
ใช่ไหมใช่ไหม
คิดไหม
ใช่
ใช่ไหม
ไหนแปดพันมียอดไหม
พ่อประสานไหมหรือใคร
ใช่ไหม
น้องเนนบอกว่าสิบอก
ใคร ใครเอ่ย
พ่อประสานล่ะคะ
พ่อประสานนกใหญ่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าหรือ
เด้
ใคร
อ่านสิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะยัง
รออยู่ค่ะ รอ
ใช่
ยัง
อยู่ค่ะ รออยู่ค่ะ
ไหม
ยัง
เอา
เออผู้ใดละเฮาละรุ่นเด้บัดนี้
ใช่ล่ะ
รุ่นเด้พี่น้อง
มาแล้วใช่ไหม
ลุ้นมาแล้วใช่ไหม
ลุ้นลุ้น
ยัง
ไม่ใช่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ยัง
ไม่ใช่
ยังพ่อประสานใช่ไหมคะ
ยัง
ยังไม่ใช่
รุ่นระหว่าง
ยังไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังพิมพ์รหัส
รอลุ้น
รุ่นระหว่างแม่กา
มานะคะ
กำลังรอรุ่นนะคะว่าจะเป็นของใครทุกคน
โมกับพ่อประสาน
รอรุ่นค่ะ
รอลุ้นรอลุ้น
เออเออ
รุ่นรุ่นก่อนนะคะ
เออ
เดี๋ยวรุ่นก่อนนะคะ
เจียดละเออไอ้บาไปสู่
เอาถือไว้ ถือไว้หน่อย ถือไว้หน่อยไปลงคลิปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
แม่ หนักคนต้องนี่ล่ะ